ผมก็เรียนในแบบที่คุณจะต้องเจาะดินครับร้อนร้อนนี้ก็ต้องอยู่ข้างทะเลใช่ไหมล่ะคุณ ข้างทะเลนะมันค่อนข้างที่จะเหมาะกับการอยู่ในหน้าร้อนทีเดียวและเพลงก็ตึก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 โอ้เพลงมาสุดยอดไปเลยไหนดูซิเล่นยังไงครับอะไรอ่ะ <laughs> อยู่ดีอยู่ดีๆผมก็หยุดวิ่งแล้วก็เราจะเจาะดินไงครับเจาะทรายไม่ใช่เจาะดินคุณดูสิทำไมหัวผม <laughs> หัวผมมันนิ่งขนาดนั้นแต่ว่าแบบแขนกับไหล่ผมขยับแบบเหมือนไก่เลยเจาะไงครับเจาะอ๋อกดอย่างนี้เลยโอเคเราก็จะได้เงินซื้อสว่านได้ดูซิมีสว่านอะไรบ้างโอ้มีสว่าน VIP ครับ VIP นี่คือ VIP นี่คือเราก็ซื้อได้ใช่ไหม เราเริ่มกันที่สว่านเหล็กครับเอาสว่านผมไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวสว่านผมอยู่ไหนอะเดี๋ยวก่อนนะขอตัวสักครู่ <laughs> ผมกดสว่านอ๋อนี่ไงสว่านผมมาแล้วอ๋อกดหนึ่งสว่านผมมาสว่านเหล็กคุณเจาะ <laughs> ดูหน้าผมสิมันโยกไม่หยุดเลยเราจะไปกันถึงจุดสูงสุดเลยผมบอกเลยแต่ดูจากทางด้านขวาแล้วตำแหน่งที่ผมอยู่นั้นช่างลังท้ายเหลือเกินไปดูกันสิว่าเราจะใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงกันในการที่จะไปถึงสว่านที่ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะผมลืมอะไรหรือเปล่าผมลืมสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าใช่ผมลืมสัตว์เลี้ยงจริงด้วยขุดไปก่อนไม่เป็นไรอ๋อ auto drill ได้นี่ <laughs> จ่ายตังค์ครับไม่เป็นไรครับเราก็แค่กดคลิกขวาเอ้ยคลิกซ้ายไปเรื่อยๆแค่นั้นนะครับกดแช่ด้วย ไม่จำเป็นต้อง auto drill อะไรทั้งนั้นครับไม่จำเป็นต้องขุด auto ใช่ไหมผมอยากจะซื้อสัตว์เลี้ยงครับ รบกวนด้วย100เริ่มกันที่100ก่อนดีกว่ากด common ธรรมดา ธรรมดา ตัวละ100ผมบอกได้เลยผมจะกดจนกว่าจะได้ตัวที่ดีที่สุดอะเอ้ยมาแล้ว epic คุณเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งเกิน <laughs> เล่น map อะไรอย่างงี้ผมเก่งเกินจริงๆอะเนี่ยกด4ทีได้ epic อะเฮ้ยเป็นไปได้ขอกดอีกทีสิขอ epic สักตัวหนึ่ง uncommon ครับไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เราก็ดีที่สุดได้แค่นี้แหละฮะ <laughs> ผมว่านะมาที่สว่านครับ1,000ครับสว่านทอง ได้อยู่ ซื้อเลยเฮ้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 เจาะเลยฮะ เร็วขึ้นเยอะครับแต่สิ่งสำคัญคือเงินที่เราเยอะทุยเงินที่เราได้เยอะขึ้นจริงๆครับสำหรับสัตว์เลี้ยงระดับ epic ที่เรากดมาได้เนาะผมจะลงไปที่ระดับความลึกที่280,000แล้วกันนะ280,000เงินของเรามี100,000แล้วครับเราจะลงไปที่280,000ครับแล้วเราจะไปดูว่าลงไปที่420,000นั้นยากขนาดไหนไม่ยากครับไม่ยากเลยผมขออนุญาตหาเงินสักล้านหนึ่งก่อนนะครับแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะลงกันไปเรื่อยๆ หาข้าวมากินรอได้เลยฮะ <laughs> นานแน่นอนเอ้ยตรงนี้ช้าแล้วว่ะอันนี้คืออะไรฮะคือหินประเภทไหนกันช้าแล้วช้าแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องกลับขึ้นไปข้างบนแล้ว ไม่ได้จริงไม่ได้จริงเรามีเงิน100,000เราจะกดสัตว์เลี้ยงเลยไหมไม่ ไปที่ candy ก่อนนะครับ test ก่อน test candy ก่อน candy คือสว่านประเภทไหนกันเอ๊ะ เฮ้ย ผมยังลงได้อยู่เนี่ยโอ้ ผมยังลงได้อยู่นะโอ้เฮ้ยผมเจาะเร็วขึ้นแล้วเฮ้ยลงมาล่างสุดเลยได้อย่างงี้ก็ดีสิฮะแบบไม่ต้องไปเริ่มใหม่จริงไหมช้าแหละเจอแชมพูนี่ช้าเลยครับเรามีเงินครับ เจอแชมพูปุ๊บเรากลับครับ เพื่อความรวดเร็ว เราซื้อกันที่ 150,000 ครับนีออน สว่านนีออนครับ 150,000 โดนเลย เย้ เรือ รวดเร็วขึ้นครับเราจะไปความลึกที่ 700,000 ครับเป็นชั้นของเขาเรียกว่าอะไรฮะลาวาหินลาวา ช้าลงแล้วผมสังเกตว่าเมื่อกี้สว่านมันราคา 1.5 ล้านใช่ไหมเราก็ต้องหาเงินให้ได้ 1.5 ล้านใช่ไหมตรงนี้เราต้องตรวจสอบนิดนึงครับว่าอ๋อสัตว์เลี้ยงไม่ได้บวกอะไร power ใช่ไหมบวกแต่เงินโอเครับเรื่อง <laughs> รับเรื่องเลยผมกำลังลงไปที่ความลึก 840,000 ครับตรงนี้เริ่มช้าแล้วผมบอกเลยโอ้โห bedrock ครับแข็งอย่างกับอะไรฮะโหแข็งมากครับแข็งจัดเลยกลับขึ้นไปข้างบนอีกครับแล้วมากดสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าราคา 100,000 เลยเนี่ย rare ครับอ้าวกดไม่กี่ทีได้ legend มา 1% มาผมมากับดวงอยู่แล้ว ธรรมดา ก็ยังธรรมดาอยู่ ธรรมดา ไม่ธรรมดาขอ epic โอ้โห เงินหมด <laughs> เงินหมดครับแย่เลยครับตอนนี้เราได้ตัว rare มาตัวหนึ่งก็ถือว่าดีเราจัดไปที่คูณ2 2ตัวครับตัวนี้ก็คูณ2เอ๊ะอะไรอ่ะมันต่างกันไงไม่ทราบเหมือนกันแต่ถ้าจะดีเรามาที่ Golden Machine ครับคนเคยเล่นอะไรอย่างนี้น่าจะรู้ระบบประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ เราคราฟทิ้งไว้เลยฮะว่าแบบ มันน่าจะดีขึ้นไม่ดีขึ้นเลย <laughs> เราขุดตรงกลางนี้เลยให้เป็นหลุมใหญ่ <laughs> หลุมเบอร์เรอร์เอาหลุมผมเลี้ยวไปทางนี้ฮะเอาเขาใครเขาติดอยู่ตรงนี้เอาสวัสดีครับโอ้ยเงินอย่างเร็วคุณ เฮ้ยแป๊บเดียวล้านแล้วเหรอ เฮ้ยบ้าบอ เกินไป บ้านะเราเดินเลี้ยวเราเดินเลี้ยว เราเลี้ยวเราเลี้ยว <laughs> ชะลอเส้นทางนิดนึง แบบเวลาแบบคุณจะได้เดินขึ้นได้ไงเห็นปะนี่ไงนี่ไง เพื่อ ไม่ได้เล่น Minecraft นะทำเพื่ออะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ล่วง โอ้โห ช้าตรงนี้ช้าสุดๆเอ้ยเรามีเงิน2 ล้านแล้วนี่ใช่ไหม คุณ เราไปที่ Drill Shop เรา ตามไม่พอ 3.5 ล้านงั้นเหรอไม่แพงเนี่ยผมเริ่มจะขุดจากข้างบนนะเพราะมันเร็วดีเนี่ย ไปเริ่มจากข้างล่างแล้วมันช้าสุดๆไปเลย3.5 ล้าน ไปที่เรียบร้อยครับ เราไปที่ Drill Shop เราซื้อเลยครับอันใหม่ ไซเบอร์ครับสว่านแบบไซเบอร์ผมว่า map มันไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมหรือมันมีแค่นี้จริงๆอะสิ่งที่เราช่วยเราได้ก็คือสัตว์เลี้ยงล้วนๆเลยครับ ผมต้องได้ระดับ epic ไม่ก็ legend rare มาอีกตัวครับ ค่อนข้างดี epic มาแล้วครับโอ้โหคนจริงคนโอ้เก่งเก่งอีกแล้วเก่งเก่งเก่งใช่ไหม เก่งร้อนชะมัด <laughs> บ่นเฉยแบบคุณครับช่วงนี้มันร้อนมากเลยนะ ปริงแร่ ปริงเอ้ย Legendary 1% เท่านั้นครับคุณเขาก็น่าจะได้กันปกติอะผมว่ามันไม่น่ายากขนาดนั้นคุณมีเงินขนาดนี้แล้วคุณยังไม่ได้ Legendary อีกนี่น่าจะต้องพิจารณาแล้วนะ <laughs> น่าจะต้องแบบออกไปทำบุญบ้างอะไรเงี้ยนะเราทำทุกตัวให้เป็นทองนิดนึงครับ อ้าวชิบหายเมื่อกี้อะ กำกดไป2ตัวครับแล้วเหมือนจะแตกเอ้ยสัตว์เลี้ยงสุดเทพของผมปั๊มเงินกันได้รัวๆเลยแป๊บเดียว10ล้านบอกเลย เป้าหมายของเราคือ50ล้านนะครับเงินนี่ตูมเดียวไปล้านหนึ่งเลย 2-3 ตูมไม่ถึงตูมเดียวหรอกหยอกหยอกหยอกก็พูดเวอร์ไปก็โม้เกิน มันจะเร็วอะไรขนาดนั้น50ล้านครับแป๊บเดียว หายใจ2ที50ล้านแล้วเนี่ยเอา30ล้านไปกดสัตว์เลี้ยงก่อนไหม คุณว่าไง คุณคิดว่าไงเดี๋ยวหยุดก่อนคุณคิดว่าไง เอา30ล้านไปกดสัตว์เลี้ยงก่อนไหม เออจริงไหมเราชอบเสี่ยงดวงอยู่แล้วการเสี่ยงดวงเนี่ยมันอยู่ในสายเลือด เรียบร้อยเจ๊ง <laughs> เฮ้ยไม่เอาเอา epic ขึ้นไป uncommon อีกแล้วไม่ธรรมดาอีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย โอ้ยบวก11เองอ่ะก็ยังดีได้11 2ตัวคุณไปไปไปโหเอาซะเงินหมดเลยนี่เราอยู่ในชั้นของหินลาวานะครับกำลังลงไปที่ bedrock แล้ว ใน5 4 3 2ช้าเลย ช้าอีกแล้วไม่เคยเร็วเลยผมจะกลับขึ้นไปแล้วก็เจาะทรายเหมือนเดิม <laughs> มันช้าคุณ มันช้ามากเลยอ่ะ เราแตะเรากินขอบตรงนี้50ล้านเป็นที่เรียบร้อยครับเรากลับขึ้นไปข้างบนครับ เราไปที่ Drill Shop ซื้อเลยครับ diamond ครับผม diamond 50ล้านครับ Presentation diamond 50ล้านสว่าน diamond 50ล้านจะเร็วขนาดไหนกันมาลองดู โอ้โห ชึบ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 เลยครับ รวดเร็วเร็วจนแบบว่าตัวผมลงไปไม่ทันเลยดูความเร็วได้จากทางขวานะครับทางขวาของจอ <laughs> ดูตรงนั้นน่าจะง่ายกว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาสำหรับสว่านตัวนี้โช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 เอ้ยอ้าวเฮ้ย สว่านขัดข้องครับผมอยากลองวินดูสักรอบนึงอะ เอาเลยไหม ผมว่าน่าจะต้อง วินสักรอบแล้วแหละ อ๋อ มี AFK Farm ด้วยฮะเดี๋ยวขอลงไปทีนึงข้างล่างมีอะไรอีกนะ วู้ฮู้ เฮ้ย วี reset แล้วก็ earn 1 win อ๋อ reset earn 1 win ดูปุ๊บอ๋อ ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> หรือว่าไม่ใช่ผมพลาดอะไรไป มันต้องมีประตูที่บอกว่า win ตรงเนี้ย ที่เป็นถ้วยเนี่ยใช้ทำอะไรบ้าง ไม่มีอ่ะผมหาอะไรไม่เจอเลยคุณ ใครรู้ช่วยบอกผมที <laughs> ไม่เป็นไรเรามากดไข่กันก่อนดีกว่าเอาให้ได้ Legendary Legend โอ้ยเงินหมดสัตว์เลี้ยงของเราก็ค่อนข้างที่จะเท่พอสมควรแล้วครับ เรามาหาเงินให้ได้เยอะกว่านี้ดีกว่าเพื่อที่จะ ซื้อสว่านอันต่อไป นี่ไง นี่ไงโว อ๋อ โอ้โห500 win เหรอผมต้องเจาะงั้น500รอบอ่ะแปลว่าผมอ๋อถ้า10ผมจะไปไดโนเสาร์ข้างหน้าได้โอเค โอเคครับรับเรื่อง <laughs> รับเรื่องแล้วรับเรื่องทราบนะคุณทราบนะตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่ เราจะซื้อสว่านเทพที่สุดได้เราต้องไปข้างหน้าอีก เรียบร้อยครับ250แล้วครับเรากลับขึ้นไปเลยฮะ ซื้อครับสว่านลาวาครับราคา250ล้านจัดไปครับปึ้ม Presentation สว่านลาวาครับมันอาจจะ present ยากนิดนึงนะเพราะคุณผมขอโทษทีว่า ตัวผมมันอ้วนแล้วมันบังอ่ะเห็นนะ <laughs> มันอ้วนตุ้ยนุ้ยแล้วมันบังอ่ะโทษทีโทษทีโทษทีหุ้ยโอ้โหอย่างเร็วโอ้โห เกิน ไวเกินไวเกินไวเกิน บ้าไปแล้ว เป้าหมายต่อไปของเราเป็นขั้นเป็นตอนครับเราจะไปกดสัตว์เลี้ยงให้ได้ตัวที่ดีที่สุดเพื่อทำเงินให้ได้ถึง 1,000 ล้าน1,000 ล้านเพราะตอนนี้ยังถึง100 ล้านช้าไปหน่อยตัดชึบกันมาแล้วครับ ตอนนี้ผมมีเงิน600 ล้านแล้วเราพร้อมที่จะสุ่มเล่นกันให้หมด <laughs> ตัวกันเลยทีเดียวเฮ้ยอีกนิดเดียวเนี่ย ก็ซื้อแบบสว่านใหม่ได้แล้วใหม่ เราพึ่งดวงก่อนพึ่งดวง ผมน่าจะกดได้สัก60 รอบไป ตู้มีกี่ตัวน่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> ตู้พังวะเนี่ย <laughs> ตู้นี้พังวะฮะ ตัวที เอ้ย epic มาแล้วฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมต่อไป legend ไม่มา เอ้ยเอ้ยหมดไป150 ล้านแล้วจะทำไมยังเป็น uncommon อยู่วะ <laughs> epic ใหม่ตัวฮะดีดีมาดีอ๋อโอกาสมันแค่60วะแล้วผมเพิ่มไปตัวไง อ๋อมันไม่ได้เพิ่ม3ตัวโถเอ้ยผมก็ ไม่ได้มองเลยกด3อยู่นะกดเททิ้งเล่นตลอดเลยไหนดูซิเราได้สัตว์อะไรมาบ้างเราได้ตัวเทพๆตัวไหนมาบ้างเนี่ยโอ้ฟีนิกซ์กระจอกสุดเลยโอ้โห ยากจริงครับคุณ ยากจริงเอาซะเงินผมหมดเลย3ตัว อ่ะ เอาให้มัน 100% ไปตอนนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงอยู่ ก็เยอะอยู่นะที่ดีๆเนี่ยฟีนิกซ์ คูณแค่21ซึ่งมันน้อยมากๆเลยนะสำหรับผมนะและผมคิดว่าฟีนิกซ์2ตัวนี้น่าทำประโยชน์อะไรได้บ้างจาก 40% 5 4 3 2 กดเลย ไอ้ <laughs> ติดเฉยจะโอ้จะดูจะดวงดีกันไปแล้วฟีนิกซ์ทอง 40% โอ้ ไม่ธรรมดาเลยดวงของผมเนี่ยสุดยอดจริงเงินขึ้น10 ล้านเร็วมากครับ แป๊บเดียวขึ้น100 ล้านแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเราไป world หน้ากันเลยดีกว่าเอ้ยเงินยังไม่พอเงิน ไม่ใช่ ยังซื้อสว่านสูงสุดยังไม่ได้เลย 1,000 ล้านไปที่เรียบร้อยแล้วครับคุณตอนนี้ เรากลับขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าอ้าวลงมาข้างล่างพอดีเลย ผมได้12 win แล้วอันนี้ผมซื้อได้ไหมอ่ะ 1.1 Unit VIP อ๋อต้องเป็น VIP โถยซื้อไม่ได้ครับโทษทีควอนตัม งั้นซื้อ Infinity แล้วกันครับ เราซื้ออันนี้ไม่ได้เนาะเราต้องเป็น VIP ของ เซิร์ฟนี้หมายถึงเป็น VIP ของ map เนี้ยไหนผมลองอันใหม่นิดนึงเอ๊ะ โอ้พระเจ้า หลุมมันใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห เฮ้ย เกินโคตรเทพ โคตรเทพโคตรโหดเลยอะเฮ้ยอย่างเฟี้ยวเลย10 ล้านอะ คุณซื้อนะคุณต้องซื้อนะอันเนี้ยคุณต้องซื้อเลยจริงๆเดี๋ยวคุณดูหลุมอีกทีนึงผมภาพกว้าง ดูดิ เฮ้ย โอ้โห สุดยอดเลยผมกำลังไหลลงอย่างรวดเร็วดูจากทางขวาได้ ไหลลงเร็วสุดๆเราพร้อมแล้วแหละคุณใช่ไหม เราพร้อมที่จะไป world ถัดไปแล้วแหละผมว่า ไปเราไป world ถัดไปกันดีกว่าเราขอตัวเช็ค drill ใหม่ก่อนครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง2 billion ครับ15 billion แล้วก็50 billion แต่ที่ผมสนใจเลยคือ ไข่อะ ราคาเท่าไหร่100 ล้าน1 billion โอ้ย100 ล้านได้อยู่ กด ได้4ที common ขออะไรดีๆอ่ะ legendary อยู่แล้ว4ที legendary ใครโอ้ rare โอเคไม่เป็นไร4ที legendary เนี่ยมาเนี่ยแบบ rare เหมือนเดิมคูณเยอะอะไรขนาดนั้นนะ80กับ55ครับเอาซะพวกที่ผมได้มาเมื่อกี้คือเอาไปโยนทิ้งซะ <laughs> เราลองอะไรเล่นๆหน่อยปะ เราลองอะไรเล่นๆหน่อยปะเราลองแบบ ค่อย common ดูก่อนอะ เอาได้เฉย แล้วถ้าเราเอา rare ใส่อะ เอาได้เฉยอะไรวะ <laughs> ได้ใช่ไหมเมื่อกี้นี่ไง ได้แล้ว ตัวทอง <laughs> เฮ้ย มันโอกาส 40% ทำไมมันง่ายขนาดนั้นอะก็ธรรมดาครับคุณก็ธรรมดาก็คนมันดวงดีอะไปเราเริ่มกันเลยว่ามันจะเร็วขนาดไหนโอ้โหอย่างช้าเลย หลุมแค่นี้นะ เป้าหมายของเราคือ2 billion ใช่ไหมโอ้ช้าเกิน เดี๋ยวผมขอหาวิธีแป๊บนึงนะคุณมันช้าเกินอ่ะไอเงินมันก็ได้เยอะอยู่แหละแต่ตอนเจาะช้ามากกลายเป็นว่าผมว่ากลับมา world แรกอ่ะแล้วเงินมันคูณเยอะ มันเร็วกว่าอ่ะดูดิดูเงินดิคุณเห็นไหม เฮ้ยกลับมา world แรกแล้วแบบ มาเอาตังค์เร็วกว่าอีกอ่ะทำไมเป็นงั้นอ่ะ <laughs> นี่ไง 1,000 แล้วเมื่อกี้อย่างช้าเลยไม่ธรรมดานี่เป็นเทคนิคนะครับคุณมาใช้ได้อ่ะได้แล้ว2 billion เร็วจัดๆเราไป world 2นะฮะไปที่ drill ครับซื้อเลย fossil drill ครับ เป็น เครื่องเจาะแบบฟอสซิล แล้วลองไปเจาะกันดูว่าเร็วไหม ก็เร็วขึ้นนิดนึงแต่ก็ช้าอยู่ดีแล้วผมจะลองกลับไป world แรกอีกที <laughs> ผมจะลองกลับมา world แรกอีกทีนะ อ่ะ เนี่ยเงินมันเร็วกว่าเยอะเลย เราได้10 billion เลยครับเรากลับไปที่ World Dinosaur แล้วเราเดี๋ยวผมดูราคา drill แป๊บนึงอ๋อ15เอ้าอีกนิดนึงก็ได้แล้วนี่แต่ผมอยากกดไข่อ่ะมันใช้แค่1 billion เองแล้วผมกดได้ตั้ง10ทีเนี่ยคุณกดเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยเอาเลยดิรออะไรอ่ะ <laughs> ยังไงก็กลับไปขุดดิน world แรกอยู่แล้ว เฮ้ยขอ legend เถอะ epic โอ้ 5% ครับถือว่าดวงดี เฮีย rare ไม่มาครับ เราไปที่ Golden Machine ครับ เราจับไอ้พวกนี้ยัดเข้าตู้ให้หมดครับ3ตัว fail ไหม ได้อยู่3ตัว ได้อีก <laughs> เฮ้ยได้ง่ายจังวะ แปลกๆแล้วนะเราจัดเลยฮะคูณ530คูณ520แล้วก็คูณอีก400ครับ epic นี่เอาโยนทิ้งซะแล้วเราก็จะกลับไปที่ world 1เพื่อหาเงินเนาะเพราะมันเร็วกว่า <laughs> เพราะตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงที่คูณเงินได้เยอะมากๆเลยคูณเป็นพันเลยตอนนี้คุณดูเงินคุณดูเงินนั่นสิคุณดูเงินนั่นสิคุณเห็นปะ บ้าบอไปแล้วคุณ แป๊บเดียว15ล้านนะคุณ เอ้ยไม่ใช่15ล้าน 1,500 แล้วถ้าผมใช้อันที่กว้างกว่านี้ผมหมายถึง drill อ่ะ คือถ้าผมกลับไปใช้เนี่ย Infinity อ่ะ มันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันกว้างกว่าผมรู้สึกอ่ะ มันเร็วกว่าเนาะ Infinity มันกว้างกว่าด้วย มาเราเปลี่ยนสว่านกันดีกว่าในที่สุดเราก็มีเงิน15ล้านแล้วครับ ไม่ใช่15ล้านดิ 1,500 15 billion ผมได้เรียกอย่างเงี้ยกัน Amber ครับ จัดไป ปุ๊บโหอันเบลอเลยคุณ อันอย่างใหญ่ เอ้ยขุดเร็วแล้ว ขุดเร็วแล้ว เร็วจีเลยแต่ผมไม่รู้นะว่าจะไปถึงชั้นล่างสุดได้เร็วไหมอ่ะผมจะดูที่ตัวเลขทางซ้ายนะครับตัวเลขเงินว่ามันโหลดเร็วหรือโหลดช้า อ่ะ กว่าจะถึง 1,000 ก็ใช้เวลานิดนึง ทีนี้ เราก็เล่นง่ายๆเลยเรากลับไปที่เดิมดู เรากลับไป world หนึ่งดูเปรียบเทียบ เร็วกว่าผมว่ามากลับมา world หนึ่งเอาสว่านมาเจาะ world หนึ่งเร็วกว่า มันเร็วจัดๆเลยคุณเราน่าจะได้สว่านชิ้นใหม่แล้วแหละตอนเนี้ย ใช่ไหม คุณ ไปเรา present สว่านอันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วมันไม่ได้มีอะไร <laughs> มันไม่ได้มีอะไรหวือหวาอะไรมาก world 2ครับนี่50 ล้าน เราซื้ออันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ของ VIP เฮ้ยมันชื่ออะไรอะ Volcano ครับสวยงาม นี่เห็นแล้ว ดูสว่านนี่สิโอ้เร็วแล้วเร็วแล้วคุณ อันนี้เร็วแล้วแต่ตัวผมอะมันลงไปถึงพื้นช้ามากเพราะมันเจาะเร็วเกินไป <laughs> มันเลยแบบ ไม่เร็วอะเหมือนจะเร็วแต่ไม่เร็วถึงพื้นอย่างช้าอ๋ออันนี้ได้3 win 1 2 3 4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 ผมนับวิที่เงินมันขึ้นอยู่ครับว่ามันขึ้นเร็วขึ้นช้า4 วิเมื่อกี้กว่าจะขึ้นมา 1,000 เอ้ย100 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 3 world แรกก็ยังเร็วกว่าอยู่ดีคุณ เชื่อผมเถอะ world แรกก็ยังเร็วกว่าอยู่ดี เอ้ยมาแล้วครับ epic ตัวหนึ่งโอเคครับเมื่อกี้สักครู่นี้เราได้ epic มา3ตัวเรากดเลยโอกาส 60% สาธุสาธุ ติด <laughs> ติดง่ายจังไหนดูซิเราได้ตัวอะไรบ้างนี่7คูณ700ครับ คูณ500คูณ500คูณ700นี่เท่ากับซื้อตัวตรงนี้เลยนะ Inferno เล็กเนี่ย นะไง สุดยอดปะ <laughs> บึ้ม100แล้วครับคุณผู้ชม100แล้วเราไป world ต่อไปกันเลยดีกว่า Frozen ครับโอ้ย <laughs> โอ้ย มันก็นานอยู่นะมันก็ไม่ได้แป๊บเดียวอ่ะเช็ค test โอ้ช้า <laughs> เราไปเช็คที่ drill ก่อนครับ500เอ้ยอีกนิดเดียวผมได้500แล้วอ่ะ rainbow เฮ้ยผมทำให้มันเป็น rainbow ได้เนี่ยอย่าเสร็จดิ ลอง test ดูโอ้โหใช้เงินอย่างเยอะเลยเดี๋ยวเราเอาสว่านก่อนไหมสว่านชิ้นต่อไปคือ กราเซียครับผม ปึ้มโอ้ยเท่นะอันเนี้ยสวยผมชอบ ช้าอยู่ดีใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยโห100เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห <laughs> เรากลับโอไดโนเสาร์เราแป๊บนึงได้ไหมมันต้องทำอย่างเงี้ยเนาะ มันถึงจะไปได้ไวอ่ะขอ test เอามา test ที่นี่ โอ้โหเร็วจะจัด ถ้าผมเอาไป เล่นใน map แรกอะ ใน stage แรกมันจะเป็นไง world แรก ผมมีความรู้สึกว่าเงินมันช้าครับ ใช่ ผมมีความรู้สึกจริงๆ ด้วยความที่ว่ามันไม่กว้างอะ แล้วแบบว่าสว่านเริ่มแรกของแต่ละ world มันค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์มากเลยอะ ผมคิดว่าแบบสว่านกว้างๆมันได้เงินเยอะกว่า เนี่ยคุณดู อ้าว เรามี200แล้วนี่ เรากดเลยดิ รออะไรอะ โอ้ common ขอดีๆสักตัว ขอ rare ไม่ก็ epic โอ้ rare ขอบคุณครับ500โอ้ไม่ได้ดีเลย520 เฮ้ยทำไมมันกระจอกขนาดนั้นน่ะ ตรงนี้เป็น rainbow อีกอะ ผมแบบตูมไป rainbow เลยได้ไหม โอกาส 40% ครับ 100 billion จัดไป แตก <laughs> แตก อ่ะ ได้ ตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้ 600 เป็นสายลุง โอ้ ผมมีเงิน1.8 trillion เลยครับ 1.8 trillion ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ 1,870 billion เนาะ ผมว่าเงินพอซื้ออะไรบ้างแล้วแหละ อ่ะ พอจริงด้วย Ice Breaker ครับ โอ้ยชื่อโคตรเท่ Ice Breaker ครับ อ่ะ โอ้ สว่านอันนี้เริ่มเร็วขึ้นครับ สำหรับการเจาะที่เนี่ยนะ อ๋อ ผมมีนก ไอ้พวกนี้ไม่ได้อยู่ในส่วนของที่ใช้ครับ ผมก็กด เอาได้เฉย อ้าว เฟล ได้มา โอ้ 1,000 เอาสนกสายลุงผมดูกระจอกไปเลยอะโดโด้อะดวงก็ดีเกิน บางทีอะคนมันดวงดีนะคุณ 20 เปอร์ แตก 20% แตก <laughs> พังหมดเลยอะ อ่ะ เอาได้ <laughs> เฮ้ย ผมจะเทพเกินไปแล้วนะเนี่ย ดูสัตว์เลี้ยงของผมสิ มันสุดยอดอะ โห บวกกันเป็นพันอะ ตอนนี้ผมเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้ไปแล้ว ด้วยจำนวน win ที่มากที่สุด และเงินที่ขึ้นอย่างเร็วเลย เราได้เงิน1 trillion ครับ เราขอข้ามไป Frozen นิดนึง เช็คดวง โอ้โห กดได้ทีเดียว ให้ตายเถอะ 5อ่ะ กดได้ทีเดียว เอามา สาธุ ขอ Legendary Uncommon ผมว่าไม่ได้ดีแน่นอน 900 ไม่ดี แต่ก็ไม่แย่ อยู่ดีๆผมก็มีความคิดแปลกๆครับ สัตว์เลี้ยงที่ได้มาเมื่อกี้ไม่ได้ดี แต่ก็ไม่ได้แย่ เพราะฉะนั้น ในเมื่อมีตัวเดียวก็กดไปซะ แตก <laughs> แตก อะไรวะ ไปกดใหม่ มันต้องได้สักตัวแหละ อ่ะ common อ่ะ <laughs> กลับไป <laughs> ผมจะซัดด้วยตัวเดียวเนี่ยแหละ ได้คุณได้เห็นไหม1,600โห 1,600อะคุณ เฮ้ย แล้วเราก็ไปที่ frozen แล้วเราก็ <laughs> เฮ้ย ได้เฉย เฮ้ย กลายเป็น2,400แล้ว ไอ้วัวนี่ ไอ้วัวนี่ ไอ้วัวนี่เข้าไปเลย แตก สังเวย สังเวยเพื่อน้องแพนกวิน น้องแพนกวิน1,000จัดไป น้องแพนกวิน <laughs> แตก น้องแพนกวิน น้องแพนกวินผมไปแล้ว เป้าหมายของเราคือ5 trillion นะครับ ในการได้สว่านอันถัดไปพูดตั้งหลายรอบแล้ว ไม่ถึง5 trillion สักทีมัวแต่มาแบบสุ่มกาชาอยู่นั่นแหละ โอ้เร5 trillion สักทีคุณ5 trillion แล้ว เราไปซื้อสว่านกันดีกว่า โอเค สว่านที่ดีที่สุด นะ ตอนนี้ที่เรามี permafrost ครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไร แต่เราจะลองเจาะดู อันนี้หลุมผมเจาะไว้นะ โอ้ ใช้ได้เนี่ย ใช้ได้เลย ว้าว เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน <laughs> จริงๆอ่ะผมแอบมาลอง AFK ฟาร์มตรงนี้ดูอ่ะ ซึ่งผมบอกเลยนะว่า อย่างช้าคุณ คือเจาะเองเร็วกว่า อ่ะ ลองสว่านใหม่ของเรา ความกว้าง โอเค นี่แหละที่ต้องการนะ เราจะได้ชนะรัวๆ250 ก็แค่หน้าปากซอยใช่ไหมคุณ <laughs> 250 โอ้โห ก่อนจะจากกัน <laughs> ก่อนจะจากกันซะแล้ว เรากดนี่สักทีนึง คอมมอนเหมือนเดิม โอ้ ชีวิตดวงหมดแล้วคุณ ดวงหมดแล้วจริงๆ โอ้โห เอาได้เฉย เฟล กวางได้ กวางกลายเป็น1,900กวาง1,900ก็น่าลองอยู่นะ น่าลองไปแบบ <laughs> ก็มันยังไม่ใส่ลุงอ่ะ ใช่ป่ะ อ่ะ ฟึบฟึบกดเลย เรียบร้อยครับ แตก แตกครับ ถ้าชอบก็คุณก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าคอมเมนต์ให้ด้วยก็จะดีนะ เจอครับทุกคน <laughs> อยู่ที่ดวงครับ จะเร็วจะช้าอยู่ที่ดวงจริงโวหน้าน่าจะมีสว่านที่ดีกว่านี้มากๆเลยนะผมว่า ใช่ไหมคุณ ใครได้สว่านเท่าไหร่ก็มาบอกผมด้วยล่ะ คอมเมนต์บอกกันได้นะ